มาแหมเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะจากในคลิปที่แล้วนะครับผมแหมคิดถึงกันนู่นกันนี่กันนั่นนะฮะแหม ขนาดนั้นเชียวหรือ คือถามว่าผมเล่นให้ดูได้ไหมผมเล่นให้ดูได้นะทุกคนนะ ผมเล่นให้ดูได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สนุกเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผม เรื่องด้วยตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่นิยมแล้วนะครับผมแล้วก็คนเล่นน้อยลงมากๆคือตอนเนี้ยตัวเกมเนี่ยได้ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่สามารถหาโหลดได้ใน Steam แล้วนะครับถ้าไปดูดีๆ ส่วนใครที่มีตัวเกมอยู่ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาต่อเลยนะครับผมมันจะเล่นเจสันอะไรดีนะฮะ วันนี้ก็เป็นอะไรดี ผมคิดถึงเจสัน ที่เมื่อก่อนผมเอาไปบวกกับคนอื่นนะ มันบวกแบบ มันจัดอะเพราะว่า damage มันน้อยไง น่าจะเป็นหัวถุงนะวันนี้ผมจะเล่นหัวถุงให้ดูนะครับเจสันหัวถุงนะ มาดูท่าฆ่าก่อน โอเคเอาเป็นท่าหลักนะครับผมนี่ ท่าหลัก3ท่าของตัวเขาเลยนะครับ signature แล้วก็เดี๋ยว ท่าสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสักหน่อยนะครับเอาเป็นอะไรดี ต่อยทะลุหัวใจเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะหุ้ยขาหัก ต่อยหัวขาด นี่บีบกะโหลก นี่อะไรอ่ะมง ไหม ถ้ามงมันจะโหดหรือเปล่าวะ ก็คือเอาหัวกระแทกอ่ะ กระแทกจนตายอ่ะ ใช่ปะวะจำไม่ได้ อ่ะเอานี้แล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะหัวถุงครับไปสู้กับผู้รอดชีวิตนะครับผมอาวุธเป็น pickaxe นะครับผมอาวุธ signature จริงๆตัวเนี้ยมันเปลี่ยนอาวุธได้ แต่ผมไม่เปลี่ยนผมว่าใช้แบบเดิมๆนี่แหละรู้สึกว่าได้บรรยากาศเก่าๆนะครับคือเหตุผลที่ผมกลับมาเล่นในคลิปก่อนนะคือผมคิดถึงมันมากเว้ยปกติปีนึงเนี่ยผมต้องได้เข้ามาเล่นอัดคลิป แล้วก็ให้ทุกคนได้ดู มันประมาณ7 ปีละ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ มาแล้วคริสตัลเล็ก สนามดั้งเดิม original มีในหนังนะครับอันนี้ไอ้เฮียนี่ตายแก หัวถุงในตำนานฮะอันนี้แม่ วงกระเจิงเหรอแก มา ขอลองหน่อยเฮียตัวมันเด็ดหรือเปล่าวะ
They shouldn't be here, Jason.
ไม่ได้เล่นนานจริงฮะบอกเลยตัวนี้
Stop them.
หัวถุง โอเคอันดับแรกมาบ้านโทก่อนครับ เรามาบ้านโทก่อนเฮ้ยแท็บอย่างเยอะทุกคนสังเกตดีๆแท็บ7ชิ้นนะ แท็บ7ชิ้นเลยนะเดี๋ยวเรามาวางแท็บก่อนบ้านโทสำคัญมากอันนี้เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราชีวิตจะออกกันทั้งหมด ปุ๊บวาง2อันเลยว่าแท็บเราเยอะ แถวนี้มีคนไม่มีครับบ้านหลังนั้นมี เดี๋ยวเราจะ warp ไปวางแท็บให้หมดก่อนนะไม่จำเป็นต้องรีบเลยนะ เราปิดพยายามปิดทางออกเขาก่อน หลังนี้ผมพังไปก่อนดีกว่า สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบมาใส่ฟิลมานู่นมานี่นะ ก็เอาไว้ก่อนเลย มาใส่ วางแถบตรงรถ กำลังเลยฮะอันนี้ เอาไปก่อนหนึ่งดอกกำลังใส่แบตเลยฮะอันนี้ ดีนะกูมาก่อนกูมาหาของไวเหมือนกันนะเนี่ยอีห่า ไม่ได้ใส่ดีหรอกกูวางแถบแล้ว วางแถบวางตรงนี้เลยที่นั่งคนขับแถบผมเยอะผมวางยับอะ จุดเด่นของตัวนี้น่าจะมีแถบเยอะแล้วก็น่าจะวิ่งได้นะครับสองอย่าง แล้วก็วางรถอีกคันหนึ่งด้วยนะฮะอย่าประมาทต้นเกมเราต้องเซตอย่างนี้ก่อน ให้มันเป็นชีวิตประจำวันเราไปเลย ปึ๊บ ทีนี้แถบเราก็จะเหลือแค่หนึ่ง ไม่มีใครได้ออกอ่ะบอกเลย มาเริ่มล่าได้เลยครับช็อตนี้ โล เว้ยแก่เฮ้ยจะออกเรือเหรอ ใช่ปะ มันถืออะไรอ่ะ เย้มีเรือด้วยวะ หายละ ตอนนี้กูเก็บไปหมดกูอายเนี่ย อีชะนีไหนวะ รอกูพังประตูก่อน เฮ้ย อีเหี้ยมันไม่โดนแถบ อีทิฟฟานี่อีดอกเฮ้ยไม่โดนแถบทุกคนเฮ้ย ไปไกลๆนี่โดนดิสัตว์โดนกูดิโดนกูดิ มันมีมีด
Get up, Jason. Find them.
อะไรอะหล่อน
Kill them.
อะไรอะไม่หนีอะเฮ้ยไม่กลัวกันเลยเหรอ ฮะคือเห็นมันหัวถุงนี่คือ ไม่กลัวกันเลย อ้าวเปิดประตูดิ แบบมารยาทดีอะมาดิ มึงฟาดดิ มึงฟาดดิสัตว์มาดิ เอาดิ กูอยู่กับมึงแล้ว อะไร อะไร ไม่ให้ไปเว้ยไม่ให้ไปเว้ย มีมีดปะวะ มีมีดไหมเฮ้ยมีเจอกูหน่อยไอ้สัตว์สักกูไรไขควง อีชะนี นี่ไงพิษส่งเยอะเราอ่ะ
Don't stop, Jason.
เฮ้ยใครใส่ฟิวหรืออะไร
They deserve to die.
สักอย่าง หนึ่งมันช็อต
Make them suffer like we.
อีกูออกบ้านไม่ได้เฮ้ยออกได้นี่หว่า ออกไม่ได้โหมัน warp ไม่ได้ทุกคน เยอะมันออกไปก่อนข้างนอก เกมมันตั้งระบบไว้อยู่ในบ้าน warp ไม่ได้หรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงใส่ต่อเฮ้ย มึงเป็นเหี้ยอะไรกันไม่กลัวกูเลยเหรอกูตีแรงนะกูตีแรงนะเฮ้ย กูตีแรงนะเฮ้ยโอ้โหตีไปสองทีกับมีดอีกหนึ่งทีมันยังไม่เป๋อะ สี่ทีมเป๋ยัง เป๋ยัง มานี่
They want to hurt you, Jason.
อันนี้ผมเล่นแบบระดับยากนะ ทุกคนนะ
Don't let them.
ระดับยากเลย มันมีมีดทุกตัวเนี่ยบอกก่อน วิ่งจุดๆไปนู่นละ ไม่เป็นไรเยกวางแถบพลาดได้ไงวะ วาร์ปดิรออะไรอ่ะ โดนกูเฮ้ย แม่งนิดเดียวเหี้ย Come on Come on man Come on man อย่างที่ผมบอกผมจะบวกกับมัน อูสามทีไม่เป๋อะนี่ไง นี่ไง โดนกูหน่อยโดนกูหน่อย เอาท่าที่สามเป็นชิมมงไปหนึ่งที ปึ๊บมุ้ย เชี่ย เข้าเบ้าหน้าเลยอ่ะ อย่างที่บอกนะทุกคนนะเราเล่นเอา อรรถรสนะครับเพราะว่าตอนเนี้ย
Don't stop, Jason. They deserve to die.
ผู้เล่นไม่เหลือแล้วนะครับผม
Make them suffer like we.
ที่ผมเล่นอยู่ต้องขอย้ำอีกทีนะมันคือบอทนะครับผมทุกคนนะ มาเล่นเอาบรรยากาศเฉยๆนะครับเพราะว่าไม่มีโอกาสแล้วที่จะได้เล่นแบบอย่างนั้นนะครับผมบอกก่อน น้อยมากๆมีคนข้างหน้า เจอกู มันจะใส่แบตเตอรี่อาถรรพ์นะเข้าใจปะ แบตเตอรี่อาถรรพ์รู้จักเปล่าใครใส่คือตายเฮ้ยอย่า กูจะวางแถบอีกสักอันนี่ หาจุดวางก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน เหยียบตรงนี้เหยียบผมสังเกตแล้วมันจะเยื้องมาทางขวานิดนึง โดนยังไงก็โดน คลิปแรกที่ผมลงไปก็คือเล่นกับบอทนะทุกคนนะอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมอ่ะมันปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันไม่สามารถโหลดได้แล้วใน Steam ไม่ใช่ไปกดดูได้ แต่คนที่มีเกมก็ยังเล่นได้อยู่ครับ อยู่ในนี้ชัวร์ อิชนีมานี่อยากแดกน้ำชักโครกเปล่า มาเซมาเซ ไปไหนแล้ววะ คงไม่แอบห้องน้ำมั้งเหี้ย ไปที่อื่นดีกว่าวะ บ้านโทยังโอเคอยู่นะฮะ มาแถวๆนี้บ้างดิ ตัวนี้ค่อนข้างเบาเบาจริงๆอ่ะผมการันตีเลย ลองหวดไปแล้วแม่งเบาจริงเฮีย เดี๋ยวลองท่าฆ่ามันแบบเอาทุกท่าเลย น่าจะตึงโพด เอาว้าไปดิ คือบอทมันก็จะโง่ๆหน่อยๆนะทุกคนนะทำใจนะ แต่บางทีมันก็เก่งอ่ะผมก็งงเหมือนกัน อยากเล่นกับคนจริงๆอ่ะมีใครเล่นอยู่ไหมวะผมว่าน่าจะสร้างเล่น private กับเพื่อนได้อยู่ ผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะ อาบังนี่หว่า อาบังถือแบตเหรอ น่าจะเห็นกูแล้วมั้งไอ้เหี้ยไม่น่าโง่ขนาดมั้ง โร เฮ้ย เฮ้ย มาดิเว้ย มึงโตเตะเหรอ เด็กมันเคยเจ็บมาก่อน เฮ้ยเหี้ยมันใส่ท่าไม่ได้ ท่าที่สอง นี่อะท่าที่สอง แม่งจิ้มไปท้ายทอยเลยอ่ะ เชี่ยโหดจัด และโยก เหี้ยกูเล่นกูยังโรคจิตอ่ะขนาดกู
That's my boy.
Hunt them down and make them pay.
inner กู มามึงเข้าใจป่ะคนดู inner กูมาไอสัตว์กูมันน่ะ กูอยากฆ่าคนจริงๆอ่ะเป็นที่เป็นผู้เล่นมีสมองอ่ะ เอ้ยใครมาเล่นอยู่บ้างวะไอสัตว์ น่าจะเล่น private ได้แบบสร้างเล่นกับเพื่อนกันเองอ่ะผมว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะอันเนี้ย จริงนะ เจอกู เจอ warp ทันวะไม่น่าทันวะ เฮ้ย เก็บมีดก่อน ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันตัวเนี้ย warp โคตรสั้นอ่ะอย่างกากอ่ะผมว่ากากสุดในบรรดาเจสันแล้วเอาตรงเลย warp สั้นมากทุกคน จุดเดียวจริงอ่ะ อยากโดนกระทืบไว้อ่ะ อยากโดนเปิดหัวถุงอ่ะ อยากโชว์หน้าอันหล่อเหลาเอาการอ่ะ เข้าใจอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สองตัวนี่ใช่ไหม แอบเต้นนี่กูอยากใส่ท่าว่ะแอบเต้นนี่แอบเต้นนี่ เออสวยเฮียท่าในเต็นท์นี่แหละ limited กูบอกเลย ท่าในเต็นท์นี่คือตำนานจัดนะทุกคนนะกูบอกก่อน นี่แหละไอ้เฮียทีเด็ดทุกคน คิดถึงจัดเลย เฮ้ยมันจัดให้กูอ่ะ มันโง่ไง กูก็ฟาดดิกับต้นไม้ เฮีย อีชนีเอ้ยทำไมกูฆ่าแต่ผู้หญิงวะ อีดัก อีดัก ตายห่าตายโหงซะไอ้เฮีย
They deserve to die, Jason.
โง่นัก
Make them suffer.
เยี่ยมสะใจอย่างว่า เยี่ยมนะทุกคนดูแล้วสนุกสะใจไปกับผมนะฮะฝากกดไลค์ด้วยแล้วก็ คอมเมนต์ก็ได้นะครับรอบต่อไปถ้าแบบอยากดูต่อแล้วว่าต้องการให้เล่นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมกะจะเล่นให้มันครบอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติว่ากระแสตอบรับยังดีอยู่ นะครับผมกะจะอย่างนั้นอยู่แล้ว หายไปไหนหมดวะ เงียบจัดว่ะทุกคน คือเงียบจริงอะไรจริงเฮ้ย เอาดี โอ้โหตานี้ พวกบ้านหลังนี้มันต้องมีกลิ่นอะผมได้กลิ่นในตู้อะ เฮ้ยไอ้เชี่ยแล้วมีจริง โอ้ย
That's my Jason.
เฮีย
That's my special, special boy.
เนี่ยเซนเกมกูแบบเอาจัดอะ หลังนี้กูล่อไป 3-4 ศพแล้วนะนี่ ตึงจัดอะตึงจัดอะ เนี่ยเซนกูดีจัดเลยว่ะ เฮ้ยท่าฆ่ากูยังใช้ไม่หมดเลยฮัลโหลมาก่อน เนี่ยทอมมี่อะโทรเรียกยังเอ้ย สแกนไม่เจอใครเลยว่ะทุกคน ไม่เจอเลยอะ โอ้จะให้กูเล่นถึงแบบ red mode ได้ปะวะ เยอะมันนานเกินเดี๋ยวคลิปมันนาน กูเจ็บคอไงไม่ใช่หรอก แม่งเอ้ย มุดหัวอยู่ไหนกันวะ กลัวกันฉ่ำเนี่ยกลัวกันฉ่ำเนี่ยหัวถุงเนี่ย ตอนแรกหมิ่นไง พอโดนกูฆ่ารัวๆปุ๊บเรียบร้อยหัวหดกันหมดอะ เข้ามาดูดิเฮีย มีบอลในตรงในตู้นี่กูเอาอีกแล้วมั้งนี่ ผมไม่มีเว้ย เย้แม่งฟุกจัดอะ เหวอดิคนดูก็เหวอไปก็ แบบเฮ้ยทำได้ไงวะพี่ แม่งตึงแบบสมคำล่ำลือแหละแบบบุคคลในตำนานอะพี่อะไรเงี้ย ไม่น่ามีละ ทอมมี่ผมก็ให้โอกาสมันโทรนะเฮ้ยมัน warp ได้นี่หว่า อยู่ในบ้านก็ warp ได้ทุกคน ดับไฟแม่งเฮ้ยเจอคน เนี่ยมันเอ๋อนะทุกคนดูดิ เห็นมันยืนปะอย่างเอ๋ออะ กู warp เลย น่ะบางทีมันก็เอ๋อทุกคนทำใจนะ ดูดิมันยืนทำอะไรอะดูดิอะ เนี่ย เห็นไหม มันรอมีดแทง คอหอยผมไง
Distance from them, Jason.
นี่คือแผนของมัน
Don't let them.
ถ้ามันยืนอยู่เฉยๆอีกหมายความว่า เนี่ยผมบอกแล้วเกมมันถึงตายไง มันทำระบบโง่ๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรสัตว์ กูมาใส่ท่าข้าวโหด ท่าที่สาม จึกว้าว เฮ้ยท่าสามกูใส่ไปแล้วไม่ใช่เลย เฮ้ย
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
ท่าสามกูใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ว่าเดี๋ยวกูได้เล่นให้ดูอีกตาแน่เลยเนี่ย เฮ้ยคลิปนี้นานหน่อยแน่เลยว่ะ ผมมันจะเล่นให้ดูอีกตานะตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันแบบมัน fail ยังไงไม่รู้อ่ะทุกคน เฮ้ยว้าเอาใหม่เอาใหม่ เย้แก้มือหน่อย เกมแม่งกากไปหน่อยเมื่อกี้ เย้เสียหมด มันมาแล้วหัวถุง มันโผล่มาจากน้ำ เอาเว้ยลุยเว้ยทุกคน ขอจับมันนานๆหน่อยแล้วกันในหัวถุงนี่ ดูในหนังมาก็ค่อนข้างอินพอสมควรนะ
Make them remember, Jason. Make them suffer.
หน้าตาอัปลักษณ์จัด หน้าตามันอัปลักษณ์จัดจนต้องเอาถุงมาครอบอะคิดดู ทุกคน เฮ้ยใครใส่อะไรเร็วจังอะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โห cooldown blink เฮ้ย cooldown warp เฮ้ยใครใส่อะไรวะไวจัด โกงผมมะเนี่ยคุณ นี่คุณโกงผมมะเนี่ย เฮ้ยกูโดนโกง คันนี้ชัวร์ กำลังใส่เลยดิ เฮ้ยนั่นไงกูเจอ กูรู้มึงเฮ้ยใส่เสร็จแล้วโอ้โหพลาดไปนิดเดียวฮะ อีเหี้ยนี่อีชะนี มึงไม่ต้องโดด กูนวดยาวๆเจ็บไปดิยาไม่มีมึงโดนกูนะ กูแวะพังหน้าต่างเล่นชิวๆมึงเจ็บ มึงโดนเอาเฮ้ย มึงเจ็บมึงก็โดนกูแค่นั้นแหละอิชนี แทงไปแต่ไม่มียาไง
Get up, Jason. Find them.
ตายหนึ่งแน่นอน
Kill them.
ใส่แบตดอไอ้ศาสตร์มึงใส่แบตดอมึงหาของไวเกิน ถ้าผมปามีดใส่มันมันน่าจะตายเลยอะผมใจเย็นดีกว่าผมฆ่าแบบมีศิลปะดีกว่าทุกคน นะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย รถคันนี้อันตรายแล้ว เฮ้ยผมเจอของดี ข้างหน้านี้เลย เฮ้ยทีเด็ด เฮ้ยจะถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ยอีสัตว์
Find them.
มัวแต่ฆ่า ไอ้เหี้ยมันใส่ของออกกันหมดแล้ว
Kill them.
มานี่กูขอนิดเดียวแค่ตรงนั้นเอง อันนี้เด็ดจริงคนดูผมบอกก่อน โว้ ไอ้เหี้ยเอาดี
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
สัตว์เอ้ย โอ้โหกูขอหน่อย กูขอจริงกูขอจริง ขอได้ปะ นี่ก็ได้ก๊อกน้ำนี่ก็ได้ ขอ เหอะขอเหอะ
Jason, boy,
วิ่งกลับหลังไป เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
do you know what your gift is?
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละไหวไหว
No matter what they do to you,
ไหวเลยไหวเลยไหวเลย
you cannot die. You can never die.
ต้องได้ limited ตำนาน อุ้ยมันดิ้นโคตรไวอ่ะทุกคนในตัว เหี้ยเนี่ยวู้
You from me, Jason. Don't let them.
ไม่ได้ว่ะกูดูทรงแล้ว มานี่ดิมจะไปไหน โอ้กูเซ็งโพดว่ะ
Jason,
ไปขวาหรือซ้าย
do you know what your gift is? No matter what they do to you, you cannot die.
เย้ยกู เสียเวลากับอีนี่จัดเลยทุกคน กูอีโก้สูงจัด
You can never die.
กูฆ่าแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย เออ กูแม่งไม่ได้จริงมันดิ้นเร็วจัดอ่ะไอ้เหี้ยความสามารถพิเศษตัวนี้แน่เลย อือหือ สมควร
That's my Jason.
360 องศา
That's my special, special boy.
แถวๆนี้มีแน่นอน มาละ โอ้โหกำลังล็อกประตูเลยฮะเป็นไงมาแม่นปะ เอ้าสวยดิโดนกูดิโดนกูนวดดิโดนกูนวดดิ โดดเข้าไปสวยเปิดประตูนิ่มๆฮะอันนี้ ชิวๆ นวดไปก่อนเจ็บยัง เจ็บแล้วก็โดน แล้วก็แทง คอกูไปอีกทีนึง
They want to hurt you, Jason.
ผมลืม วางแท็บ
Don't let them.
ที่รถคันเมื่อกี้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย รีบไปหน่อย พังประตูก่อนดีกว่าไหนก็ได้ไหนละ เล่นใจเย็นดีป่าวะเดี๋ยวมันจะใส่ของออกทั้งหมด ดูมัน โดนกูไปทีนึงอ้าวอีนี่ตายร้อย ถ้าเพื่อนไม่ออกมาช่วยมึงโดน ท่าที่สี่หน่อยดิ ขอกระทืบไปดิ มืออย่างหนัก ว้าว ฟรีคิก เฮีย ไม่ใช่โรนัลโดก็ฟรีคิกได้
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
เดี๋ยวเก็บมีดอันนี้แล้วผมไปวางแถบเพิ่มก่อนดีกว่านะประมาทแล้วตอนนี้รู้สึก แล้วก็เสียเวลากับอิชนีตัวแรกเยอะไปหน่อยนะ รถคันนี้ปะ เย้ยมันใส่น้ำมันยังวะผมว่ายังวะ เสียดายถ้าค่าตรงก๊อกอะผมบอกเลยมันโหดจริงไก่ตรงอ่างน้ำอะ เฮ้ยวางไกลไปไหนปะวะ ไม่รู้ละไอ้เหี้ยใส่ไม่ใส่ไม่รู้อะกูวางก่อนละ เย้ย มันหาของไวจัด เก็บมีดหนึ่งเล่ม เล่นใจเย็นละใจเย็นละเออหิวคิวไปหน่อยวะ หิวโซ่ไปหน่อยทุกคนเอ้ย มามีสติมีสติ เสียชื่อหมด ปึ๊บ อ้าวเหี้ยคันนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วแบตนั่นไงเห็นไหม มัวแต่ไปเล่นกับอีนั่นไง จนจะเป็นเรื่องนี่ จนมันจะออกกันหมดบ้านหมดเรือนนี่ อีเหี้ยเอ้ย มึงขึ้นรถมึงก็โดนกูอะผมคำนวณไว้ก่อนเลยว่ามันยังไม่ใส่น้ำมันหรอกวางแม่งอะวางเถอะผมไม่รู้อะ มา มีสเตล บิง กูนวดก่อนแล้วกันมึงนักเลงเหรอเฮ้ยอย่านะอย่ายิงกูนะ ยิงมาดิ ไอ้เหี้ยจังหวะดี โดนกู นุ่มอันนี้นุ่ม นิ่มจัด นิ่มจัดก็ลงไปนอนกับพื้น กระเจาะนิ่มๆเหมือนกันมาดิ บิดและจิ้มครีมอ่ะ งัดถังงัดถังงัด เฮ้ยทอมมี่มาแล้ว
That's my Jason. That's my special, special boy.
ไม่มีใครรอด ผมบอกเลยผมการันตีเอาชื่อเสียงอาริสเป็นเดิมพัน หลังซ้ายมีคนหลังขวาก็มีนะ แต่ว่าผมจะไปดับไฟก่อน เฮ้ยข้างข้างข้าง ยี่แม่งเข้าไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย แม่ คิดไว้เหมือนกันนี่หว่าเราอะ เจอกูน้อยทางนั้นอะ เอ้ายี่แต่โง่ นวดต่อนะให้มันเป๋ นวดดิ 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 นวดไปก่อนกูบอกแล้วไง หมดพิษแล้วอันนี้หมดพิษส่งแล้วยา
Jason,
ไม่มีนะอันนี้
do you know what your gift is? No matter what they do to you,
ยามันก็ไม่มียามันก็ไม่มีเอาโดนมาหากูอีก
you cannot die.
มึงดู
You can never die.
คนมันอยากตาย เฮ้ยใส่ท่าอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ย พื้นที่ลาดเอียงเอานั่นไง
They want to hurt you, Jason.
เอ้ ย
Don't let them.
พื้นที่มาลาดเอียง มันใส่ท่าไม่ได้ ได้แค่ท่าสี่อ่ะมันไม่เจออ่ะ นี่ไงล่ะ มันไม่เจอแต่กูจะจัดให้อีกรอบนึงพี่โรนัลโดมาเอง มันง่ายสุดแล้วไอ้ท่าเนี่ย เหี้ยแล้วแม่งมองแบบ
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
มันมองท้องฟ้าคิดว่าหัวปลิวกระเด็นไปไกลอ่ะ เฮ้ย เหี้ยทอมมี่ออกไปแล้ว น่าวิ่งจุดๆฉันนะมึง อุ้ย ไปไหน เข้าไปในบ้านฮะ ทอมมี่โง่ใช่ผมนี่ โง่ไงก็โง่ ส่วนใหญ่ผมเจอโง่หมดอะ พระเอกเหี้ยยังไงไม่รู้ ไม่มีประโยชน์อะเดี๋ยวดูไม่ได้ออกหน้าต่าง <laughs> นวดเลยตอนเนี้ย มีดีแค่วิ่งอะ มึงยิงดิลูกซองมึงอะเฮีย นี่ไงฮะ อุ้ยเฮียแม่งยิงจริงไอ้สัส
Do you know what your gift is?
<laughs> เฮียลบหลู่ ลบหลู่มันไปหน่อย
No matter what they do to you,
ลบหลู่มันไปหน่อยโดดออกมาโง่
you cannot die.
โง่เหมือนเดิม
You can never die.
กูแก๊ปได้พอดีอะมาเลย เฮ้ย โดน วัดปะล่ะ คือวัดปะนาย คือนายวัดปะ นวดให้เจ็บเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ละ จะไปไหน สวย อันนี้สวยเลย เฮ้ยโอ้มันมีมีดกูลืม
Jason, my boy, do you know what your gift is?
ไม่เป็นไรให้โอกาสคน
No matter what they do to you,
ออกไปดิหน้าบ้านอ่ะ มึงอยากตายหน้าบ้านเดี๋ยวกูจัดให้
you cannot die. You can never die.
มึงจะวนอยู่แค่นี้ปะล่ะ กูถาม กับมึงคำเดียวเลยมึงจะไปไหนอะ <laughs> กูวางสดๆแล้วมันเหยียบเลย <laughs> กูว่าแล้วโง่ชิบหายเฮีย <laughs> กูอย่างชอบเลยว่ะทัมมี่จริงๆเลยเว้ย กูรักมึงที่สุดแล้วไอ้เฮีย ในละครเรื่องเนี้ยกูบอกเลย กูรักมึงจริงๆจากใจกูเลยอะ จากใจผู้เล่นที่รักเกมเนี่ยนะ กูรักมึงที่สุดในสุดขั้วหัวหำกูเลยอะ เออกูบอกเลย รักจริงรักจริง เดี๋ยวเก็บมีดเพิ่มหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ จะมีเท่าไหร่อย่างฮาผมกล่าวว่ามันจะเข้าหน้าต่างไงผมจะวางดักหน้าต่างแต่ไม่คิดว่าวางเสร็จมันเหยียบเลยอ่ะ มันวิ่งแบบเฉียวๆผมเลยอ่ะ มันก็เม้มผมโย เนี่ยผมอยากฆ่าไงตรงเนี้ยเนี่ยเหี้ยแม่งโหดจริง เดี๋ยว น่าจะเหลือสักตัวสองตัวละมั้งนี่ ให้พอได้คงได้ฆ่าหน่อยวะ เจอละตรงนู้น ใช่ปะมีออร่าอยู่ ว้าไปเลย มัน warp สั้นมากทุกคนดูดิโคตรกากอะตอนเนี้ย แต่ได้ฮาว่ะ วิ่งติดมันไม่ติดนี่มา โดน sniper ไปก่อนเลย ยิงมาดิ แต่ผมคอยดูนะผมจะกัน ปืนมันคอยดูนะ อย่าเข้าห้องน้ำนะ ยิงมาดิยิงไม่เข้านะผมทำเงี้ย Come on girl โดนกูนะโดนกูนะ กูนวด กูนวด ยิงมาดิจนตัวมึงต้องยิง อยากโดนอะมาดิ ยิงมาดิลั่นมาดิ โหเสียงเศร้าอย่างเราทุกคนผมอย่างชอบ เฮ้ย มา มันไม่เอาความเลยว่ะทุกคนเอ้ย มันไม่เอาเหี้ยเลยนะกูก็360องศาใส่มัน กูจะบิด แล้วก็บิด แล้วก็เบด ไม่เอาความ
They deserve to die, Jason.
นี่ยังเหลือ
Make them suffer.
ยังเหลือทุกคนยังเหลือแต่ว่า มีดผมเดี๋ยวเก็บตรงนี้2เล่มด้วยตรงนู้น1เล่ม2เล่มน่าจะพอนะแล้วก็ดับไฟก่อน เหลือน่าจะเหลือคนเดียวละ ผมว่าแอบบ้านแน่เลยทรงนานชัวร์เลยเฮ้ย ทรงเปื่อยอะ เฮ้ยแต่เกมนี้มันว่ะ The best เลย The best เลยฮาจัด ได้ช็อตอะเนี่ยทอมมี่ ตัวตึงอะตัวตึงอะเอาทุกคน ไอ้เหี้ยเล่นกับบอทกูก็เล่นให้สนุกได้เว้ยสนุกไหมทุกคน ถ้าสนุกฝากกดไลค์กันหน่อยนะถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะรอบหน้าต้องการให้ผมเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงตัวไหน บอกได้เลยบอกได้เลยบอกได้เลย ตอนล่าสุดผมอยู่ตรงนี้เนาะมาตรงนี้หน่อยดิ เงียบว่ะ ในเต็นท์หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าอยู่ในเต็นท์น่า เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ในเต็นท์เฉยเอ้าเฮ้ยเซนกูดีจัดวะไอ้เหี้ยทีเด็ด <laughs> มานอนอะไรตรงนี้เพื่อนเขาเอาตัวรอดกันอยู่ไอ้เหี้ยมึงมานอนอะไรมึงอู้อะไร ฮะ มึงอู้อะไรกูถามทีมึงอู้อะไร ไอสัตว์ หมด
My sweet,
โอเคก็จบไปแล้วนะฮะ
sweet
แม่ง
Jason.
เกม
Mommy is proud of you.
นี้ สนุกดีนะฮะ
Now come home.
สนุกดี ได้เสียงหัวเราะจัด
<laughs>
ไว้เจอกันครับ